ไข่มันดีมากเลยนะ
ผลประกอบการ ปลาอะไรนี่ ลูกปลาดุก ทะเล ฝูงหนึ่ง รอดไป กว่า 50% 60%
พอแล้วแค่นี้แหละ
อยู่ติดเลยอยู่ติด
พอแล้วเนี่ย
นี่มันหยอกปลาดุกตัว
พี่
นี่
เขียวๆนี่
เอาไฟด้วยไฟ
แล้วให้รถให้น้องพด
เอาไฟ
ดูรสชาติก่อน
ไฟด้วยเหรอ
เอาดิ
วันหลังค่อยมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวนัดกัน มาอีกทีนึง ก็มาแถวนี้แหละไม่ต้องไปไกลหรอกไปไกลมันเปลืองค่าน้ำมันรถ แถวนี้ก็มีปลา
อะไรพี่โย
โอเค เดี๋ยวนัดเจอกันใหม่
โอเคโอเค
โอกาสหน้าว่ากันอีกทีนึง
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตีอยู่นู่นอยู่
พรุ่งนี้หยุดเหรอ
ไม่ลาทั้งวัน
อ๋อรางวัลจะไปอ่างมับชัน
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ตามไอตัวกัดวันก่อนอยู่
อ๋อไปตามไปหาตัวเก่า
ครับ
โอเค
กัดตาตายพักกุ้งกัดไม่โดน
เออ
ตามดู
โอเคเพื่อนร่วมทีมกลับไปแล้ว <laughs> หนึ่งครอบครัว อุ้ย เจ้าฝูง เฮ้ย นี่ไงเมื่อกี้เอาลูกมา
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ไม่
มีตัวเลยดิ
เมียตัวใหญ่
เฮ้ย เมื่อกี้เอาลูก
ว่า
เดี๋ยวลูก
อันนี้เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลยเนี่ย
เอาแล้ว
เต็มเลย
โอ
โอ้้พอดีเลยได้ตัวกลับบ้านเนาะ
ย <laughs> โอ้โหโอ้โหนี่ไงนี่ไงปลาดุกทะเล
หวานจุ่มเดียวนะน้ำเกี้ย
โอ้โหว่ะ
พี่แม่นไปนี่พูดแรงเต็มเลย
เมื่อกี้ยังถามหาอยู่ว่ามาลูกแล้วพ่อแม่ไปไหนวะ มายกฝูงเลย เป็นไง
หวานทีเดียว
<laughs> ทีเดียวโคมเดียวยกฝูง <laughs> โอ้โห
แรงเราพี่แม่
โดนบ้างไหม ปลาดุกทะเลครับหรือเขาเรียกไอ้ปิ่นแก้วเนาะ
โดนเมื่อกี้
ปิ่นแก้วหรือดุกทะเลครับ เฮ้ยลองเหยียบ
ระวังนะ
โอ้ย ค่อยๆปลดนะใจเย็นๆ
เนี่ยเลือดซึมไปหลายแผล
เต็มเลยนะซึมเลยนะ
<laughs>
ที่นี่ติดปลามาเลย
เออช่วงวางก่อนวางก่อน
วางก่อน
วางก่อนช่วยปลด
โอ้ว่าอยู่อะไรนี่วะเนาะพี่เนาะเนี่ย
เฮ้ยระวังระวัง
น้ำขุ่นเลยนะตรง
เหรอ
เห็นน้ำขึ้นเลยเมื่อกี้คิดว่าไม่ใช่ปลา
ขุ่นเลยอะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย
กลับบ้านได้พอดีเลยพี่ยง
นี่
โอ้ยดูดิ
แหละเขาเรียกว่าเซียนแหตัวจริงไหนดูหน้านะครับดูหน้าเซียนแหหน่อยฮี
ผ่านครับ
ผ่าน <laughs> โอ้สุดยอดว่ะเฮ้ย
โอ้ยดูดิ
โอ้โห
โอ้มีแต่ไซส์อย่างนี้นะครับ
โอ้ยดูดิ มีแต่สายเป้งเลยอ่ะ นี่แหละที่ถามหานี่แหละ
ไซส์นี่เหรอ
ใส่เลย ใส่เลยใส่เลย โอ้ ไม่ใช่มันตก10 20 30 40 50ตัวป่ะวะ
เมื่อกี้เห็นตัวป่ะที่หวาน
มือหวานมั่ว
ไม่เห็นเลย
หวานซูม
เลย
หวานมัวแล้วซุ่ม
เอาเลย หวานซูมโดนเต็มเต็ม
เห็นมันขุ่นๆตะคุ่มตะคุ่มไง
เออ
มันหวานเลยล่ะ
หรือว่าฝูงนี้ว่าที่เขาพูดถึงอ่ะ ใช่ไหม
ไม่รู้
เขาบอกว่าฝูงมันตัวใหญ่นะเขาบอกเท่าแขนเด็กอ่ะ40 50ตัวเขาว่าฝูงนี้ละมั้ง นี่มาดูมาดู มาดูมาดูผลงานผลงาน ไม่แห้วแล้วครับ
หวานเจี๊ยบแล้วครับ
ดูนะแมน
<laughs> ผ่านเจี๊ยบ ไม่แห้วแล้วครับ
นะแมนใส่ บานนี้เต็มเลย เต็มคุเลย
เต็มคู่เลยทีเดียว
ปลาดุกทะเล
ระวัง
ปลาดุก
ระวัง
นะพี่
ทะเล
ระวังมันตามมือนะ
ปวดนะ
เราตามมือนะ
แต่เยอะ
ตำมือมันไม่อร่อยเหมือนตำส้มตำนะ
ดีใจจังเลย
ภาษาได้เอามาป่ะ
ได้เอามาสิ
อุ้ย
ถ่ายนี่
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
เออถ่ายเลย
ได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้
สุดยอดเลยว่ะถ่ายดิ
อ้าวทำไมเอรอบนี้ได้เยอะ เออนะ
มันสุดยอดมากเลยอ่ะ
ไปเจอฟูงพอดีนะลูกและรับแรกนะไป
ฮะ ใช่
โอ้โหเต็มคูแล้วอ่ะ
ยงได้เป็นลูก
ไหนอ่ะ
เต็มคู่แล้ว
อ๋อ
เต็มกับคูแล้วอ่ะปลายังไม่หมดเลย
ก็ใส่ในนู่นดิ
เออ
อุ้ย อุ้ยได้เยอะมากเลยจริง
โอ้โหแบบสุดๆอ่ะ
ถ่ายไม่เป็นอีกหมดเลยตื่นเต้นเห็นปลาตัวใหญ่
นี่ไม่ค่อยสนุก
ที่ว่าเมื่อเช้าเห็นน้ำตื้นเนี่ยพี่แม่นไปหวาน
เนาะ ผมก็นึกว่าไม่มีอะไรนะไม่ตรงไม่ตื้อกันเลยเนี่ย
อืม
เห็นน้ำคุณพี่คิดว่าลากแห่มามันนี่ไง
ลากแขมา
เห็นน้ำคุณ
นึกว่าโดนแมงกะพรุน
น้ำคุณ
ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ
ปกติพี่ยงมาหาไม่เคยได้เยอะอย่างนี้
ไม่เคยเจอฝูงแบบนี้ไง
ไม่เคยเจอใช่ไหม
อืม
นี่
เนี่ยวันนี้โดนฝูง
โอ้โห
ไม่ใช่โดนฝูงอย่างเดียวมีโดนมือด้วย
โอ้โดนมือหลายมือหลายแผลเลยนะพี่
เจอสองฟูงอยู่
เออ
ฟูงเล็กฟูงเล็ก
ฝูงแรกตัว เล็กกว่านิ้วก้อยอ่ะ มาเจอฝูงนี้เออ
รู้ว่าเจอฟูงใหญ่นี่ปล่อยแล้วฟูงเล็กนี่ไม่เอา
ปล่อยแล้วพี่นะ
ปล่อยมันคืนให้มันโตมา
โอ้โห ไม่พูดถึงถ้าเราเอาไฟ มันจะมองเห็นไหม
เอาไฟไปส่องอ่ะ
เวลาเรา
เห็นเลย
ใช่
เห็นไงส่องแล้วก็จะเห็นดำๆอ่ะ
แต่น้ำมันขุ่น
อืม
วันนี้น้ำมันขุ่นมากเลย
ไม่ใช่อยากจับจังเลย
แต่ว่ามันแทงมือนาเจ็บนา
โอ้ย 20ได้เลยมั้งเนี่ย
ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งรีบกำนะใจเย็นๆนะค่อยๆปลดนะ
ฮะ
โอ้ไม่ใช่จะ30เลยวะ
เออ 20 ได้มั้งเนี่ยผมว่าเนี่ย
โอ้เยอะ
ไม่พี่ว่า 30แล้ว
ปลาไปเล่นน้ำเป็นเพื่อนหนูหน่อย มันเกินแล้วเนี่ยน่ะ
เออเนี่ยตกไป30กว่าตัวเลย
นี่
แต่แกะนี่เนี่ยเกือบ20ตัวแล้วเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ย
พี่ยอง
เออตก50แล้วมั้ง
โอ้ยพี่ยอง
อืม
ไม่ช่วยแกะแล้วเนี่ย
พี่ไม่ว่างแล้วพี่เป็นมือกล้องแล้วตอนนี้ <laughs> ยิ่งเป็นปลาดุกอย่างนี้
พี่ตื่นเต้นเหรอไม่หนู
ยิ่งเป็นปลาดุกทะเลอย่างนี้พี่เป็นมือกล้องอย่างดีเลยนะ
ไม่ หนูอยากจับจังเลย
<laughs> ค่อยๆปลดค่อยๆปลดกันดีๆ
นะถ้าเข้าไม่หมดถ้าเข้าหมดเนี่ยโอ้โห
เคยปลดปลาหลดปลากดไหมเออไม่ใช่ปลาหลดสิเคยปลดปลากดไหมปลากดอ่ะมาปลากดมันก็จะเป็นแบบเงี้ยงข้างบนเหมือนกันแบบนี้แหละ
เงียงมันสามเงียงเลยไม่ใช่สองเงียงนะเงียงมันสามเงียง
เออปลากดกับปลาขยงแล้วก็ปลา
เอามา มันเต็มแล้วกระทางอะ
ปิ่นแก้วดุก
เดี๋ยวมัน
ใส่ลงเลย
ทะเลนี่มันก็เหมือนกัน
ใส่มาเลยใส่เลย
โอ้โห
มันจะมีสามเงี้ยงไงต้องระวังหน่อยนึง
สามเงียงเลย
เขาเรียก
อืม
ป้าอะไรนะพี่ยงป้าเนี่ย
ปิ่นแก้ว
ทะเล อะไรเลยนะลงปลาดุก
เออแล้ว
ปิ่นแก้วหรือปลาดุก
แก้ว ปลาปิ่นแก้วเหร
แก้ว
ทะเลเออ
อ
แล้วแต่คนจะเรียก
ใช่แล้วแต่จะเรียก มันมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะปลาเนี่ย
ใส่
ไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วก็ยาวกว่านี้มันมีนะ
ใส่โลนะใส่
ตัวใหญ่มันอ่ะ
นี่ เท่านี่นะ
เคยได้อยู่
เท่าแม่มันนะ
เมื่อก่อนพี่เคยลงเรือยางพี่ได้ตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันได้แค่ตัวสองตัวไง
ได้เห็นก็ใส่เบ็ดไง
แต่นี่พูดถึงว่าไซส์มันอ่ะมันเคยมีไซส์ใหญ่กว่านี้
ไม่ เป็ดอยู่นู่นมันจะหายนะไม่หายใช่ไหม
ไม่หายไม่หาย
ก็ใส่เบ็ดน้ำลึกกับพี่โยงนะตัวเท่า
ก็พี่ลงเรือยางไง
โล 2โลนะ
มันได้ตัวใหญ่ไง แต่นี่อย่างนี้ก็สุดยอดแล้ว โอ้โห
อันนี้ก็คุ้มแล้ว
โอ้โหย
คุ้มค่าว่ะเอ้ยมาถูกวันว่ะปกติพี่มากับหลานยังไม่เคยเจอเลยเนี่ย
มาทุกวันครับ
<laughs> เอ็งมาถูกวันจริงว่ะ เออสุดยอดเฮ้ย
มา มาปั๊บได้เลยใช่ไหม
เออ
โอ้ยเยอะ
ระวังเหยียบ
อย่าไปเหยียบปลาดุกนะเดี๋ยวปลาดุกตาย <laughs> เงี่ยงยิ่งเยอะๆอยู่
พี่ยงว่าแต่ทายไม่ช่วยแกะเลย
ล้นกับครูแล้วใส่นี่ ใส่นี่พี่
<laughs> เออแกะไปเถอะช่วยกันแกะเดี๋ยวพี่จะเก็บภาพบรรยากาศให้
ตื่นเต้นไงเห็นได้เยอะ
ฝากเพื่อนๆทุกคนเผื่อเขามีอารมณ์อยากเหมือนเรามั่ง
โพสจะมาใส่กับแม่เนี่ย
เผื่อเขาอยากกับเรามั่ง
อืม
นี่ดูตัวดูตัวดูตัว
โอ้ยดูดิครับ ปลดยังไม่เสร็จเลยครับ
อืม
ดูตัว
อืม
ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ
อืม
ดูนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขา50ตัวหรอกแค่อยู่กองตรง
โอ้ย
มันเยอะ
นี้เต็มเลยเนี่ย
เออ
นะไม่
ใช่มั้ง
เยอะ
เออ
ดูดิ
ดูดิอยู่ในนี่อีก
แค่กองตรงนี้ก็เป็น10เลย
อืม ขยับถังขยับถุง
ใส่ทางนี้
ล้นถังละ
เต็มทางแล้ว
ทางใหญ่เกิน
พวกพี่ยังตื่นเต้นไม่หายเลยว่ะเฮ้ย
พี่ยง
อืม
วันนี้มาทางมันเต็มทางแล้ว
ทางเล็กเลย
เออ
ปกติไม่เคยได้เต็มใช่ไหม
ปกติเตรียมถุงใหญ่มานะไม่เคยได้แบบนี้นะวันนี้เตรียมถังเล็กถุงเล็กมา
แสดงว่าวันนี้มาจาก
ไม่พอใส่
แสดงว่าวันนี้มาจากหนูมา
<laughs> ไม่พอใส่เลยอ่ะ
ปกติโทษทางเลยทางใหญ่เกิน
ปกติถังใหญ่เกินเลยนะ
โอ้โห
มีคน
โอ้ย ไม่น้อยเลย นี่จะเต็มถังแล้ว
แบบนี้อีกรอบนึง
ดูครับจะเต็มถังแล้วจะเต็มถุงแล้วครับ
ดูดิดูดิ
หวานเจี๊ยบครับ
โอ้ยดูดิ
มันเจี๊ยบ
ถ้าไม่บอกว่าคงไม่รู้จะบอกว่ายังไงละ แบบนี้ นะ
คุม
เออ
อือหือ
ขนาดหวานไม่ค่อยแตกนะเนี่ย
วันไม่แตกไม่หมดเนี่ยเมื่อกี้ถ้าแตก
อืม เห็นลุงหวานแตกไหมได้ไป2-3ตัวเห็นปะ <laughs> แถมปลาตัวเล็กๆด้วย โอ้ อันนี้คิงกันสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ไปถึงห้องแล้วให้พี่มอนทำเลยใช่ไหมนะคะ
เออเกือบหลุดแล้วเกือบไม่ถ่ายแล้วนะเมื่อกี้เนาะเกือบหลุดเฟรมอ่ะ
เกือบหลุดแล้วเมื่อกี้
หอบวิ่งมาพอดีเลย
<laughs> เออดีนะลูกพามานี่ลูกนำโชคนะเนี่ย <laughs> ลูกพามาเล่นน้ำหน่อยนึง เออเจอ
ใครน้องคนนะ
เออก็เมื่อกี้น้องโฟนพาลงมาไม่ใช่เหรอมา
อาจจะกลับแล้วเมื่อกี้นะ
เหรอ
เจอพอดี
น้องพล
เออ
ไปล้างตัว
โอ้นี่อู้ยดูใส่ทางอีกไหมใส่ทางอ่ะ
นั่นแหละ ใส่ถังใส่ถุงมาใส่มาเลยไม่ใส่ใครจะปล่อย
เออ เออ
ไปไหนอ่ะ
เออเฮ้ย
ไม่กล้าจับเลยว่ะ
พี่ยงมัวแต่ตื่นเต้นนั่นน่ะถ่ายรูปอยู่น่ะ
พี่ไม่กล้าจับเลยอ่ะ ดูดิ
อ่า
เดี๋ยวมันสะบัดใส่มือมานี่พี่ก็นั่งร้องไห้อยู่นี่แหละ
เต็มสองข้างแล้วเนี่ย
อืม
นี่ครับนี่
เขาเรียกความเจ็บปวดที่มีความสุขมากที่สุดในโลก
ไซส์นี้นะครับ ไม่ต้องสืบครับ
เออ เป้งๆเลย โอ
ไม่ต่ำกว่า 50
้สุดยอดว่ะเฮ้ย
สุดยอด
อันนี้เขาเรียกสุดยอดจริง
ไม่ต่ำกว่า 50 ตัวเนี่ย
มันเกินมันเกินนู่น
โอ้ยเกินมั้งวะ 50ตัวเกินป่ะวะ
เกินพี่ยงหนูว่าเกินอ่ะ
ดูดิตัวใหญ่ด้วยนะ
อืม
ดูดิปลดมา
เกิน
ดูดิ
พักใหญ่แล้วยังไม่หมดเลยอ่ะดูดิ
อืม
โอ้ย
ว่าตรงนั้นน่าจะเป็นหลุมนะ
ดูดิ
น่าจะเป็นหลุมของมัน
ตื่นเต้นจังเลยเห็นได้เยอะ
แม่มันก็จะไปเกาะฝูงไปเรื่อยนะป่าเนี่ยมันจะเกาะฝูงไว้ไปด้วยกัน
เออมันน่าจะมีหลุมมันอยู่มันผ่านมาก็แวะก่อน
เจอก็เจอฝูงเลย
ได้เยอะแล้ว
เต็มแล้ว
เต็มทางแล้ว
ไอ้ปลากระบอกเหมือนกันปลากระบอกก็จะจับฝูงแบบนี้เหมือนกันแต่ปลากระบอกมันจะไว ปลากระบอกมันจะไว
หมดจากตรงนั้น
เออ
หมดแล้ว เต็มทางแล้วกลับแล้ว
โอเคจบคลิปนะครับ
โม
สุดยอด
ทางกลับแล้ว